เราอยู่ในโลกยุคที่ความต้องการน้ำมันลดลงเรื่อยๆ ถ้าไปดูในปี สองพันยี่สิบ ความต้องการน้ำมันโลกก็ลดลง สิบจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน คืออย่างนี้ถ้าไปดูในปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ย้อนหลังไป ความต้องการน้ำมันโลกต่อวันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาร์เรลต่อวัน แต่ในปี สองพันยี่สิบ ความต้องการน้ำมันโลกอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านบาร์เรลต่อวันเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีเรื่องของสถานการณ์ผู้ผลิตน้ำมันโลกที่มีเรื่องของการช่วงชิงส่วนแบ่งทางการตลาด ผู้เล่นรายใหญ่อย่างซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็มีการสร้างความปั่นป่วนในตลาดน้ำมันโลกอยู่ไม่น้อย ทีนี้คำถามก็คือแล้วในประเทศไทย บริษัทพลังงานรายใหญ่อย่างปตท.จะปรับตัวอย่างไร ผมบอยธงชัยจะอธิบายให้ฟัง ก่อนอื่นเลยนะถ้าเราไปเปิดดูรายงานประจำปี สองพันยี่สิบ ของปตท.จะเห็นได้ชัดเจนว่าปตท.เขามองเห็นเรื่องนี้มาสักพักแล้ว เพราะเอาเข้าจริงแล้วไม่ใช่แค่ในระดับโลกที่ความต้องการน้ำมันลดลง ในประเทศไทยเองตัวเลขของการใช้น้ำมันสำเร็จรูปในปี สองพันยี่สิบ ก็ลดลงเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า ซึ่งสาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของเศรษฐกิจ สถานการณ์โควิด และการปิดประเทศ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจอวิกฤตโควิดหรือเปล่า ปตท.เขาก็รู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขามีแผนที่เรียกว่ากลยุทธ์ Reimagination ซึ่งเป็นแผนที่สร้างการเติบโตในระยะยาว มีทั้งหมด สาม ด้าน ด้านที่หนึ่ง Reimagine Upstream คือในยุคที่น้ำมันมีความต้องการลดลงทั้งในโลกและในไทย ปตท.เขาก็หันไปเน้นที่ธุรกิจ แอล เอ็น จี โดยทำแบบครบวงจรแล้วก็ Aim High ก็คือว่าตั้งเป้าไปเป็นผู้เล่นระดับโลก ส่วนด้านที่สอง Reinforce Downstream คือตัวนี้เนี่ยปตท.เขาไปดึงเอาพลังของธุรกิจในกลุ่มของเขามาเสริมความแกร่ง ยกตัวอย่างเช่น เขามีโครงการที่นำเอาเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลมาประมวลผลเพื่อสร้างการเติบโตแล้วก็กำไรให้กับธุรกิจในระยะยาวมากขึ้น ส่วนด้านที่สาม คือ Reignite New Business at Scale ตัวนี้น่าสนใจมากๆ คือเขาจะไปเน้นในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆมากขึ้น คือทำในเรื่องของการพัฒนาแล้วก็ขยายให้มากที่สุดเพื่อสร้างการเติบโตแบบ S-curve เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือว่าในโลกยุคที่น้ำมันมีความต้องการลดลง สิ่งที่ปตท.ทำคือปรับตัวและเปลี่ยนผ่านจากบริษัทพลังงานฟอสซิลไปสู่บริษัทพลังงานสะอาดมากขึ้น แต่นอกจากเรื่องของแผนกลยุทธ์ Reimagination ของปตท.แล้ว เขายังมีในเรื่องของการกำหนดทิศทางการลงทุนในช่วง สิบ ปีนับจากนี้ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คือปตท.เขาบอกว่าเขาจะแบ่งเอางบลงทุนที่เขาใช้เนี่ยประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไปลงทุนในพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เทคโนโลยีด้านพลังงาน ซึ่งเขามีเป้าหมายคือต้องการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากกว่า ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ ปี แล้วก็จะเน้นไปที่เรื่องของภาคการผลิตเลย ว่าต้องมีการใช้พลังงานหมุนเวียนในภาคการผลิต และมีการทำโครงการอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่องด้วย ทีนี้ไปดูรูปธรรมที่ชัดเจนของปตท.ในการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น คือเขามีหลายธุรกิจแต่ตัวที่เป็นหลักๆคือธุรกิจ แอล เอ็น จี ตัวนี้มันทำให้เห็นชัดเจนมากว่าปตท.ต้องการจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจที่มีพลังงานสะอาดเป็นที่ตั้ง อย่างในปี สองพันยี่สิบ สิ่งที่ปตท.ทำก็คือการนำร่องธุรกิจด้วยการขนถ่าย แอล เอ็น จี ที่ท่าเรือแล้วก็คลังในพื้นที่มาบตาพุดเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นหับหรือว่าศูนย์กลางการซื้อขาย แอล เอ็น จี ของภูมิภาคนี้ นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหลายหน่วยธุรกิจ เช่นการพัฒนาธุรกิจโรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทน เพื่อขยายการลงทุนในโรงงานไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนในต่างประเทศปตท.ยังเข้าไปทำธุรกิจระบบกักเก็บพลังงาน ซึ่งอันนี้อยู่ภายใต้กลุ่มการวิจัยเทคโนโลยีพลังงานใหม่ เพื่อทำเทคโนโลยีในการกักเก็บพลังงานในรูปแบบของแบตเตอรี่และก็ไฮโดรเจน รวมทั้งได้มีการปรับรูปแบบการดำเนินธุรกิจเพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเติบโตของยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วย นอกจากนั้นยังรวมไปถึงการพัฒนานวัตกรรมระบบตรวจวัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพื่อติดตามแล้วก็รายงานผลคุณภาพของอากาศไม่หมดแค่นั้น ปตท.ยังเข้าไปเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับแล้วก็จัดการกับก๊าซธรรมชาติ รวมไปถึงธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแยกก๊าซธรรมชาติ ลงทุนด้านพลังงานสะอาด แล้วก็การขนส่งเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับธุรกิจอย่างยั่งยืน ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นภาพในการเปลี่ยนผ่านที่ชัดเจนของปตท.ที่ดำเนินธุรกิจหลักด้วยพลังงานฟอสซิลมาสู่บริษัทที่ดำเนินธุรกิจหลักด้วยพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนั่นเอง